ไปเชิญท่านมานพ คีรีภูวดลครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายมานพ คีรีภูวดลครับ สภาผู้แทนราษฎร ภาคอนาคตใหม่สัดส่วนชาติพันธุ์นะครับ ผมอยากจะหารือกับท่านประธานอย่างนี้ครับก่อนที่ผมจะมาเป็นสสในสภานี้ครับผมทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำอบต.ผู้นำเทศบาลต้องฝากว่าถ้าได้เข้าสภา ขอช่วยหารือเรื่องนี้นะครับไปยังท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ครับท่านประธานครับ ข้อติดขัดขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการอุดหนุนงบประมาณให้กับชุมชนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังไฟป่าหมอกควัน นะครับอย่างที่ท่านประธานทราบอยู่แล้วนะครับว่าปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือนี่นะครับตั้งแต่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับรวมประมาณ9จังหวัดนี้นะครับ แนวทางการขอความร่วมมือนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็จะขอให้ท้องถิ่นชุมชนทุกหน่วยงานนะครับช่วยกันแก้ปัญหานะครับเพราะนั่นคือเป็นภารกิจหน้าที่ของอบท.นะครับที่จะต้องลงไปสนับสนุนพี่น้องประชาชนนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าอปท.ที่อยู่ในเขตป่านะครับอปท.ที่อยู่ในเขตกรมอุทยานหรือเขตป่าเหล่านี้นะครับ ได้อุดหนุนชุมชนแล้วเนี่ยทางสตง.ลงไปตรวจแล้วพบ มีข้อเสนอข้อท้วงติงว่าใช้งบประมาณนะครับไม่ถูกนะครับอยู่ทับซ้อนกับกรมป่าไม้และกรมอุทยานนะครับอยากจะหารือท่านประธานไปยัง ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นว่าช่วยกรุณานะครับ หาแนวทางนะครับเพื่อที่จะให้อปท.ในเขตภาคเหนือนะครับที่จะต้องมีส่วนสนับสนุนพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันนะครับในระยะเร่งด่วนนี้นะครับก็คือว่าต้องมีแนวทางเพื่อที่จะให้อบต.นะครับได้ใช้งบประมาณอุดหนุนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องแนวทางทางกฎหมายว่าจะมีช่องทางที่จะสนับสนุนพี่น้องประชาชนเป็นทางการได้อย่างไรครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ